สาเหตุเกิดจากอะไรเกิดความมโนเนี่ยหนึ่งอนุทินได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษนะเป็นนายกเป็นหัวหน้าพรรคคนเดียวที่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อนุทินใส่เสื้อเหลืองพร้อมภูมิใจไทยกลางสภาผู้แทนษฎรนะครับเลือกตั้งวุฒิสภามีแต่คนใส่เสื้อเหลืองในฝั่งของอฝั่งน้ําเงินเนี่ยมาใส่เสื้อเหลืองกันหมดก็เลยเกิดความเข้าใจจากปรากฏการณ์แล้วนํามาบเกร้อ ว่านายกคนต่อไปเนี่ยจะได้สิทธิทพิเศษอนุทินชาญบริกวลุลจะได้ไฟเขียวสวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์กิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนินะครับว,วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการพลิกดินนะฮะดินรับดินใหญ่นะฮะซึ่งก็มีการสร้างกระแสข่าวลือเรื่องของดงดงด,งดินดินเกิดขึ้นอีกแล้วคุณหน้าคุณหน้าครับมีมีกระแสคุณไม่สารปัดเพราะว่าคุณผู้หน้าหน้าเป็นไปดีเด่นนะครัป่านนี้กันสนุกเลยแต่คนที่ตายอยู่ผมอืมเพื่อนผมไปั่นอะไรนะเพื่อนผมไม่รู้จักท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอ็จจริงแต่ที่ท่านพูดเขาไม่ ไม่เคยรู้เรื่องนะครับแล้วก็ไม่เคยมีความกระตือรือร้นอะไรใดๆผมทํางานอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ผมก็ม,มีมีความตั้งใจที่จะทำอย่างเต็มที่รับใช้นะครับประชาชนอยู่แล้วแล้วก็ความที่จะสนองนโยบาย่ายในรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอยู่แล้วไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรเดือดร้อนที่จะต้อง ได้ดได้ดีหรือว่าอะไรไปมากกว่านี้ทุกวันนี้มีวันนี้ได้ก็ก็ถือว่าถือว่ามีความมุ่งพอใจอี่ยิ่งไปจับมือก้าวไกลยิ่งไม่มีทางอะไรช่หนึ่งหนึ่งสองมันมีเงื่อนไขที่มันทำให้ วันนี้เกิดรัฐบาลจุดน,นี้ขึ้นมานะครับคือถ้าเกิดไม่มีเงื่อนไขหนึ่ง,หน,งหนึ่งสองกอ็สามารถที่จะเดี๋ยวเพ,พิ่งไปพูดเลยวันนี้เราอยู่ในรัฐบ,บลาลนายกเสียฐาและมีพรรคู่มรัฐบาลมีเสียงถึงสามร้อยสิบห้าเสียงเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดรัฐบาลมีสเสถียรภาพขนาดน,นี้ยังอยู่ไม่ได้จีิงตายก็ตายแล้วมันจะไป,ม,ะไปมันจะไปตอบประชาชนได้ไงมีสามร้อยห้าเสียงแล้วต้องถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีสเสถียรภาพมาก ผมว่าสูงที่สุดในรอบ20่สิ0ปีเลยนะครับมันต้องอยู่ให้ได้ฮะต้องสมัครสมนานสามกุฏีกันหัวหน้าซีเรียสครับในทางการเมืองก็มองหัวหน้าน่าจะไปถึงนายกแต่ผลโคที่ได้าออกมาหัวหน้ออายังอ,อาจจะอันดับไม่ค่อยดีในซีเรียมผมไม่เคยสนใจเพราะผมบอกเลวผมทํางานในหน้าที่ทุกตัวนี้ผมอยู่กับตัวมหาไทยผมก็ทางานเข้ากับข้าราชการได้ดีผมอยู่กระทรวสาธารณสุขเราก็ทางานปักนันนโยบายต่างๆได้ดีมันอยู่ที่ เนื้องานทําแล้วก็ทําด้วยใจทําด้วยความตั้งใจทําด้วยความสนุกทําด้วยการยึดเป้าหมายของประชาชนเป็นเป็นเป็นเป้าหมายสําคัญนี่อยู่ไหนก็ได้คนหนึ่งอาจจะไปอยู่วัฒนธรรมำก็ได้ก็จะทําให้ดีที่สุดเลยครับแต่ไม่อยากไปรู้ได้ไงก็อาจารย์ไพศาลพืชมงคลนีฮะได้โพสต์ข้อความ บอกว่าให้จับตามองดูอนุทินขึ้นนายกรัตรีสภาพดินใหญ่พลิกและมีท่าทีว่าฝ่ายนริยลมไม่สามารถประสานหรือเดินคู่ไปกับพรรคเพื่อไทยได้อีกแล้วให้จับตาดูเศรษฐาทวีสินจะถูกสอยวันที่ก0กรกฎาคมและดันอนุทินชาวบุตรคุณเป็นรองนายกรัตรีนะฮะด้านตรีมหาไทยเป็นนายกรัตรีแทนจับมือก้าวไกลฟื้นประชาธิปไตย ฟื้นเศรษฐกิจและความสุจริตในการปกครองประเทศก้าวข้ามความขัดแย้งเนิรศกกร,รมทุกฝ่ายเดินหน้าประเทศไทยในขณะที่อนุทินชามบริกุลก็โวยนะฮะปั่นกระแสการสนุกไปเลยนะครับก็ที่นครศสีมาอนุทินชามบริกุลนะฮะก็โวยไพศาลปั่นสนุกกันเลยนะฮะแต่ที่ตายคือผม ยันพอใจบทบาทขณะนี้ย้ำเงื่อนไขสำคัญเนี่ยก็คือไม่จับมือก้าวไกลโวสถิตภาพรัฐบาลนั้นปึกสุดในรอบ20-30ปีดีกว่าสมัยพลเอกประยุทธ์จันโอชาด้วยซ้ำไปนาะับอนุทินบอกว่าในทางการเมืองอนุทินมีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่นี่นาโพล,ล่าสุดนะ คะแนนนิยมกลับบอกว่าไม่ค่อยดีมีความกังวลหรือไม่นะครับอนุทินก็บอกว่าตนไม่สนใจเพราะที่ผ่านมาทํางานในกระทรวงหมหาดไทยและกระทรวงอาษตรก็สามารถทํางานกับข้าราชการและปรักดันนโยบายได้ดีตนคนํานึงถึงเนื้องานและทําด้วยความาสนุกและทํางานยึดเป้าหมายประชาชนเป็นหลักนะครับซึ่งตนทํางานอยู่ที่ไหนก็ได้วันหนึ่งอาจจะไปอยู่วัฒธรรมก็ได้ก็จะทําให้ดีที่สุด เมื่อถามต่อว่าแต่ไม่อยากไปใช่หรือไม่อนุทินกล่าวว่ารู้ได้อย่างไรนะฮะอาลาเรื่องของอนุทินเป็นนายกมตรีนะครับมีการดีนกันไหมผมเรียนหุ้นส่วนนะอีกรอบหนึ่งแล้วปรดฟรังอีกครั้งไม่เคยมีการดีนกันตั้งแต่ต้นแล้วก็พอไม่มีการดีนกันแต่ต้นจนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยมีการดีนกัน การไม่เคยมีการดีนกันนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงมาโดยตลอดส่วนใครจะวิภาควิจารนะครับเรื่องดีลับไม่ดีลับนะฮะพลิกดีนไม่พลิกดีนเนี่ยเมื่อดีนไม่มีเกิดขึ้นจริงมันก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นส่วนอนุทินจะเป็นนายกกนตรีไหมถ้าเศรษฐาทาวีสินนะฮะชี้ กระทำความผิดกรณีตั้งพิจิตรบานนะครับถ้าสมมติสารพิพากษาว่าผิดนะครับเศรษฐาต้องพ้นจากตําแหน่งคิวในการจัดตั้งธบานในสมัยนี้ก็จะเป็นคิวของพรรคปูมใจไทยโดยอนุทินชาญเบรกุลจะเป็นคู่ดําเนินการในการจัดตั้งธบานถ้าเป็นไปตามคันลองปกติหากไม่เกิดการยืดอานาจนะครับถ้ามีการยืดอานาจจบกัน นี่คือสิ่งที่พวกเราควรรู้นะส่วนมีการตกลงกันระหว่างฝ่ายนกนิยมแล้วจะไปจับมือกับก้าวไกลอันุทินเ็ายืนยันชัดเจนว่าเขาไม่มีการจับมือกับก้าวไกลและเงื่อนไขสําคัญคือเรื่องของมาตรา1-2หนึ่งสองนะครับส่วนที่เหลือเป็นเรื่องอะไรมนโนล้นลวนสาเหตุเกิดจากอะไรเกิดความมนโนเนี่ยหนึ่งอนุทินได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษนะเป็นนายกเป็นหัวหน้าพรรคคนเดียวที่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อนุทินใส่เสื้อเหลืองพร้อมภูมิใจไทยกลางสภาผู้แทนสภาน,นะครับเลือกตั้งวุฒิสภามีแต่คนใส่เสื้อเหลืองในฝั่งของอฝั่งน้ําเงินเนี่ยมาใส่เสื้อเหลืองกันหมดก็เลยเกิดความเข้าใจจากปรากฏการณ์แล้วนํามาบิเกห์ว่านายกคนต่อไปเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษอนุทินชาญบริกุลจะได้ไฟเขียวไปรวมกับก้าวไกลเพราะก้าวไกลเนี่ยก็ไม่ยุบสักทีก็จะสามารถตั้งรัฐบาลได้ ก็เป็นความเชื่อแต่ความจริงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เคียงข้างกายโลกใบนี้คงไม่สวยงามที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาวอาทิตย์ส่องปลดสาดแสงร่างรางเ่้ค,คืนยังมีพระจันทร์ ที่นีที่อยู่ผู้ฟ้ามหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรผูใ้ใจทอแสงประกายโงดงาม ท้องฟ้ายังมีแสงดาวเมื่อภูเขายังมีต้นไม้เมื่ออาทิตย์ยังมีเพื่อฉันเคียงคู่กายโลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ดางที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาวอาทิตย์ทรงปรดสาดแสงร่างกราค่ำคืนยังมีพระจันทรพระราชินีที่อยู่ผู้ฟ้ามหาราชาของแผ่นดินไทย ทองแสงประกายงดงามคู่กัน